เนี่ย การทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ชั่วกับชั่วกันดังที่พูดให้ฟังเมื่อกี้เอาพ่อเอาแม่มานั่งในบ่า ขี้ออกมาเลียกินทำความสะอาดเอาลิ้นทำความสะอาดป้อนข้าวน้ำพ่อแม่ ก็ยังไม่ใช่เป็นการทดแทนบุญคุณที่สมบูรณ์ หาทรัพย์สินเงินทอง กองท่วมโลกท่วมจักรวาลให้พ่อให้แม่อยู่สบายปนนิบัติขนาดไหนก็ตาม นั้นยังไม่ เป็นการทดแทนบุญคุณของท่านได้ แต่ถ้าใครสามารถ ทำให้พ่อกับแม่ เข้าสู่พระรัตนตรัยได้ รู้บุญรู้บาป รู้อำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ได้ นั่นแลเป็นการทดแทนบุญคุณ ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์